ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาปล่อยสกุชี่นะ ของก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้เลยนะคะ สกุชี่ล็อตนี้คือเป็นล็อตใหม่เลยนะคะทุกคน แล้วก็ราคามันถูกมากๆเลยนะสำหรับรายละเอียดการสั่งซื้อนะคะ ค่าส่งลงทะเบียน 30 บาท EMS 50 แล้วก็มีปลายทาง 60 บาทนะคะ รับโอนธนาคาร รับ wallet แล้วก็รับเก็บเงินปลายทางนะ ก็อยากจะบอกว่าคลิปนี้มันมีแบบเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ เรามีการทำซองสุ่มเพิ่มด้วยนะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยนะคะ ค่ะ อย่างต่อมานะคะอันนี้จะเป็นซองสุ่มที่เราจัดขึ้นมาใหม่นะทุกคน ก็จะเป็นซองสุ่มราคา 49 บาทนะคะ 1 ซองจะได้ของแต่ 1-2 ชิ้นเลย แล้วก็ของที่ได้ในซองสุ่มนะคะ จะเป็นของแท้ทั้งหมดเลยนะ เป็นสกุชี่นะ ของแท้หมดเลยนะคะ แล้วก็แต่ละชิ้นเนี่ยสภาพค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นแบบ พวกบันอะไรเงี้ย ก็จะมีแท็กมีของครบนะคะ ถ้าเป็นบันอะไรเงี้ยก็จะได้ 2-3 ชิ้นขึ้นไปเลยนะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ ราคา 249 บาทเท่านั้นนะ ของทั้งหมดเนี่ยที่เราวางอยู่มันมีทั้งหมด 35 ชิ้นนะคะ แต่เราเอามาจัดซองสุ่มแค่ 30 ซองเท่านั้นนะ ทุกคนหมดแล้วหมดเลยนะคะ ไม่มีจัดเพิ่มแล้วนะ เพราะว่าแบบ คุ้มมากจริงๆ ทุกคนแนะนำให้ตำเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองจัดให้ดูนะคะ ถ้าแบบ อะไรแบบนี้ก็อาจจะได้หัวหอมไป 2 ชิ้นนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะได้ นี่น้องหัวหอมกับบันหรือว่า อาจจะได้เป็นแบบน้องแฮมสเตอร์กับ นี่นะคะ เป็นอะไรอ่ะ เป็นเต้าแกะใช่ไหมนี่น่ารักมาก ประมาณนี้นะคะซองสุ่มก็จะจัดประมาณนี้เลย คือบอกเลยว่าคุ้มทุกซองจริงๆนะทุกคนแนะนำให้ตามนะคะ ราคาแค่ 49 บาทเอง แล้วก็เรามีของแถมให้แบบแน่นๆจุกๆทุกออเดอร์เลยนะคะ นี่ทำแค่ 30 ซองเท่านั้นจำนวนจำกัดเลยนะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มดูของปล่อยกันเลยนะคะ อย่างแรกจะเป็นราคาชิ้นละ 20 บาทนะสำหรับราคาแต่ละชิ้นนะคะ เราจะแปะไว้ให้ตรงนี้นะ เห็นไหมเอ่ย นั่นแหละทุกคนเริ่มที่อย่างแรก อันนี้จะเป็นน้องหมาชิบะนะคะ ตำหนิก็จะประมาณนี้นะ ไม่เยอะนะคะตำหนิไม่เยอะ สโลมาก แสงมันเข้าเยอะไปหน่อย เพราะแบบ ถ่ายตอนเที่ยงไง อันนี้จะเป็นบันซานนะคะ เป็นปังหนอนนี้คือน่ารักมาก อันนี้เป็น ชิปมังนะคะใช่ไหม เป็นของดิสนีย์นะ อยากจะบอกว่าตัวนี้ slow มากทุกคน คือปกติน้องจะไม่ slow นะคะ แต่ตัวนี้คือ slow อะแล้วแบบเนื้อฟินมาก ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นเซตนะคะ ราคาเซตละ 20 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่เซตแรกเลยนะ ก็อันนี้เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูนิดหน่อยนะคะ จะมีเป็นตัวแบบ อันนี้นะคะจะเป็น คัพเค้กคาปินะทุกคน นี่แบบนี้ แล้วก็อันนี้เป็นซูมๆนี่น่ารักมาก แล้วก็ จะมีเป็น bun นะคะ bun นี้เนื้อดีมากเลยนะทุกคน อันนี้เป็นเซต4ชิ้นนะคะ นี่ นั่นแหละทุกคน อันนี้เซตแรกนะคะ ราคา 20 บาท ใครจะเอาเซตนี้ก็แคปภาพมาได้เลยนะ แล้วก็อันนี้เป็นเซตที่2นะคะ นี้จะได้ทั้งหมด 5 ชิ้นนะคะ ก็จะเป็นตัวแบบ ซูมๆหมดเลยนะคะ อันแรกจะเป็นซูมๆในแบบ การ์ตูน Toy Story อะที่มันเป็นตัวเขียวๆ3ตาทุกคน เราไม่รู้จักชื่อน้องนะคะ สโลทุกชิ้นเลย แล้วก็นี่ได้ทั้งหมด 5 ชิ้นเลยนะคะ อันนี้จะเป็นชิปมังนะคะ อันนี้เป็นหมีพู อันนี้เป็น มิกกี้เมาส์ แล้วก็อันนี้เป็นมินนี่เมาส์นะคะ นี่เลย น่ารักทุกชิ้น แล้วก็ ไม่มีตำหนินะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็น bun หัวใจแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ไม่มีตำหนินะ ไม่มีแท็กด้วย น่าจะเป็นของคิวตี้มั้ง เนื้อแบบน่ารักมาก สีชมพูน่ารักมากเลยนะ ชิ้นต่อมานะคะ นี้จะเป็นขนมปังเมลอนนะคะ มีลายเส้นนะ นี่เป็นของคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ แต่ว่าน้องไม่มีแท็กนะ ต่อมานี้เป็น bun Popular นะคะ อันนี้จะมีตำหนิแบบ รอยแตกตรงตัวนิดหน่อยนะคะ แบบตรงเนี้ย ตรงหัว เนื้อดีนะคะ แล้วก็แบบน้องขาวมาก ขาวจั๊วเลย ไม่ดำนะคะ ไม่คล้ำ ต่อมานี้ก็เป็นสกุชี่เซตเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้ราคาเซตละ 30 บาทนะ นี่นะ ก็จะมีเป็น bun Popular ของแท้เลยนะคะ นี่ แค่นี้ก็เกินราคาแล้วอะ่ะ แล้วก็มีเป็น bun อันนี้เนื้อดีมาก ก็อันนี้เป็นหมู หมูน่ารักมากทุกคน อยากจะบีบให้ดู ต่อมาอันนี้เป็นขนมปังเมลอนนะคะ ขนมปังเมลอนเต่านะ อันนี้คือน่ารัก น่ารักจริงๆ น่าจะเป็นของแบรนด์ Mother Garden นะคะ แต่ว่าน้องไม่มีแพ็กเกจนะ เนื้อก็สโลอยู่เด้อ ชิ้นต่อมาตัวนี้จะเป็นบันของ Cutie นะคะ อันนี้ไม่มีตำหนินะ แล้วก็ไม่มีแท็กด้วย สโลมากเลยนะ แต่ว่ามันติดถุงอะทุกคน ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูของแบบของใหม่ๆกริบๆกันบ้างเนาะ ก็อันแรกนะคะจะเป็น Monster Doll นะคะ นี่น้องน่ารักมากนะคะ เป็นของ Cutie นะคะ เป็นตัวมัมมี่หรือเปล่า ใช่ไหม เป็นแบบตัวกลมๆแบบนี้น่ารักมาก มี2สีนะคะ มีแพ็กเกจแล้วก็ นี่เลย มีของครบนะ สภาพใหม่มือหนึ่งเลยนะคะ ไม่มีตำหนิแล้วก็ไม่เคยแกะออกมาเล่น มีเป็นสีชมพูแล้วก็สีน้ำตาลนะคะ อันนี้เดี๋ยวบีมให้ดูชิ้นหนึ่งนะ คือแบบ ตาโลมากจริงๆ เต้าน้องแบบน่ารักมาก ต่อมานะคะ อันนี้เป็นแบบ เหมือนแก๊ง Powerpuff Girl นะคะ นี่เป็นน้องอัลปาก้านะ มี3สีนะคะ มีสีฟ้าชมพูแล้วก็เหลืองนะคะ เริ่มดูที่สีแรกกันเลย นี่เดี๋ยววางไว้ก่อนนะคะ อันแรกจะเป็นสีเหลืองนะคะ ก็สีเหลืองไม่มีตำหนิเลยนะ แต่ว่าเนี่ยแพ็กเกจมันลอกนะคะทุกคน แต่มันไม่ได้ขาดนะ คือมันติดกันอยู่นะ เนี่ยมันติดกันปกติเลยนะคะ แต่ว่าแบบตรงนี้มันลอกออกมา ยังไม่ได้เปิดแพ็กเกจเลยนะทุกคน น้องไม่มีตำหนิเลย สภาพดีมาก นี่ แล้วก็ต่อมานี้เป็น สีฟ้านะคะ สีฟ้าจะมีตำหนิหน่อยนึง ตรงคอนะคะ ประมาณนี้เลย แพ็กเกจปกตินะคะ นี่เลย แล้วก็อันนี้จะเป็นสีชมพูนะคะในแพ็กเกจปกติมาก ตัวน้องมีตำหนินะคะ เป็นรอยแคร็กแบบนี้ แถวๆนี้นะ เห็นไหมเอ่ย ประมาณนี้นะคะ ชิ้นต่อมานี้เป็นบันคริสต์มาสนะคะ เป็นสีเหลืองนะ สีเหลืองส้มแล้วก็ไล่สีแบบสวยมาก เป็นของแบรนด์นี้นะคะ อันนี้ใหม่มือหนึ่งนะคะ ไม่มีตำหนิเลย ชิ้นต่อมานี้เป็นเฟรนช์ฟรายนะคะนี้น้องก็ สภาพเทียบมือหนึ่งเหมือนกันแพ็กเกจกริบมากนะคะ แต่ว่ามันจะมีแบบ แตกตรงนี้นิดนึงนะคะ น่าจะมาจากการเก็บสะสมหรือว่าแบบจากโรงงานนะนี้เราไม่แน่ใจเหมือนกัน ตำหนิไม่เยอะนะคะ สภาพโอเคมากเลย นี่เนื้อดีตะโลมาก อันนี้จะเป็นนางเงือกเรื่อยๆนะคะ เป็นชุดสีม่วงนะคะ ม่วงพาสเทลด้วย นางเงือกอะไรใส่แบบ สีพาสเทลอย่างนี้ ก็ตำหนิจะเป็นตรงผมแบบนี้นะคะ นี่นิดหน่อยนะทุกคน ตามตัวก็ไม่มีตำหนิเลย แพ็กเกจก็ ยับนิดหน่อยนะคะ แต่ยังไม่เคยแกะออกมาเล่นนะ แบบถุงมันยังซีลอยู่นะเนื้อดีมาก ต่อมานี้น้องจะเป็นไดโนเสาร์นะคะ เป็น baby ไดโนเสาร์ ตำหนิน้องมีตรงคอนะทุกคน เป็นรอย crack เล็กๆนะคะ ตรงคอ อันนี้บีบเบาๆพอ เพราะว่าแบบ slow มาก อย่างต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูแบบของไซส์ใหญ่กันบ้างเนาะ อันนี้จะเป็นกล้วยพูนิมารุนะคะ ตรงนี้น้องจะมีตาปั๊มลิงด้วยนี่ แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นลายเส้นนะคะ เขียนว่าพูนิมารุ ตำหนินะคะ จะเป็นตรงนี้มันหลุดหายไปนะทุกคน แล้วก็ ทำไมกล้องไม่โฟกัสล่ะ นี่มีแคร็กตรงนี้นิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะเลย สภาพดื้อมาก เนื้อก็ดื้อเหมือนกัน ชิ้นใหญ่มากทุกคนแบบ ใหญ่กว่าแขนนะ เอาจริง ต่อมานะคะ น้องคนนี้จะเป็นรูปปั้นนะ เป็นรูปปั้น หินอ่อนนะคะ เหมือนมันจะเขียนคำว่าอะไรสักอย่าง น่าจะมั่งคั่งหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ หรือว่าเงินทองอะไรไม่รู้นะทุกคน เป็นของแบรนด์คนไทยด้วยนะ เป็นของแบรนด์ Toy Box Shop กับ Deco Me Shop นะคะ ตัวนี้น้องไม่มีกล่องนะ คือมีแค่ตัวนะคะ ตำหนิจะประมาณนี้เลย กลิ่นหอมสตรอเบอรี่อยู่นะ ยังหอมอ่อนๆอยู่นะคะ แต่แบบเนื้อดื้อมาก แล้วก็รายละเอียดเขาทำดีมากเลยนะ ดูดิ เนื้อคือฟิน จริงๆ ควรตาม ต่อมานะคะ นี้เป็นเลมอนนะคะ เป็นของพูนิมารุนะ นี่อยากจะบอกว่าตัวนี้น้องหายากแล้วนะคะ มีของครบด้วยนะ นี่ของครบหมดเลย แต่แบบน้องจะเหมือนแบน จริงๆมันต้องกลมแบบนี้ใช่ไหม น้องอะแบนไปนิดนึง อันนี้มีตาปั๊มลิงด้วยนะคะ ตำหนิเป็นรอยแคร็กแบบนี้เลยนะทุกคน เห็นไหมเอ่ย ก็สภาพพอประมาณนะคะ แต่เนื้อดื้อมาก แล้วก็ชิ้นใหญ่นะ ต่อมานะคะ น้องเป็นสตรอเบอรี่ dip choc นะคะ เป็นของคุนิมารุนะ นี่อันนี้เป็นแบบรุ่นแรกๆเลยนะคะ มีของครบนะ มีสติกเกอร์ มีอันนี้ แล้วก็มีสติกเกอร์ทองคำด้วยนะคะ จริงๆมันจะแปะตรงแพ็กเกจนะ แต่ว่าอันนี้แพ็กเกจไม่ใช่แพ็กเกจ original นะคะ น้องจะมีตาปั๊มลิงตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็มีลายเส้นนะ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ ตำหนินะคะ ก็ประมาณนี้ เป็นปกติเลยทุกตัวมันต้องมีตำหนิตรงเนี้ย ชิ้นต่อมานี้เป็นขนมปังของลอนดอนนะคะ นี่เลย เป็นแบรนด์ของ iBoom นะคะทุกคน นี่ สีมันลอกด้วยนะ แต่เนื้อดื้อมาก แล้วก็ชิ้นใหญ่นะ เนื้อฟินมาก แนะนำนะคะ ใครแบบชอบเนื้อแบบเนี้ย หนึบๆอ่ะ ชิ้นต่อมานะคะ นี่เป็นขนมบานหมี่นะคะ นี่เป็นแบรนด์นี้เลย อันนี้ไม่มีตำหนินะคะ มันแค่เป็นรอยยับเฉยๆนะ มีของครบนะคะ ต่อมานะคะ นี้จะเป็นน้องสมูชี่นะคะ มีสองแบบนะ เป็นแบบ นี่เป็นแบบแก้วสมูทตี้กับ อันนี้เหมือนเป็นขวดมิลค์เชคนะคะ อันแรกอันนี้เป็นแก้วสมูทตี้นะ อุ๊ย อะไรหล่น ball chain น้องหล่น นี่นะคะทุกคน ball chain จะเป็นแบบนี้ คือมันจะเป็นทรงเดียวกันเลย มี ball chain 2เส้นนะคะ ของมีประมาณนี้เลยนะคะ เนื้อฟินมาก นี่ แล้วก็อันนี้ใครจะเอาแคปรูปได้เลยนะ อันนี้จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ เป็นขวดมิลค์เชคนะ นี่นะคะทุกคน เป็น ball chain 2อันเหมือนกัน ก็อันนี้จะมีใบคอลเลกชันด้วยนะ มีของประมาณนี้เลย ตำหนิแบบนี้นะคะ อันนี้เนื้อฟินมาก ต่อมานะคะนี้เป็นบันน้องไซบีเรียนนะคะนี่น่ารักมากทุกคนเป็นของคุนิมารุนะนี้เป็นรุ่นแรกด้วยนะ บันนะมันจะผลิตออกมา2รุ่นนะคะ รุ่นแรกเนื้อจะแบบไม่ค่อย slow เท่าไหร่ นี่ก็จะแบบ พอประมาณอะแต่ว่ารุ่นที่2คือ slow มากเลยนะ อันนี้เป็นบันรุ่นแรกนะคะ น่ารักมากตัวนี้เราชอบ ชิ้นต่อมานะคะนี่เป็นเหมือนซาลาเปาน้องแพนด้านะคะ ก็มีแพ็กเกจมีของครบเลย เนื้อแบบกำลังดีอะทุกคน บีบมันอะทั้งวันอะอย่างเงี้ย ต่อมาเป็นตัวนี้นะคะนี่เป็นของแรเลยนะคือแรมากคือเนี่ยมันจะเป็นตรงนี้เขียนใช่ไหมอันนี้เขียนว่าฮอกไกโดนะคะก็คือน้องจะมีขายเฉพาะที่ฮอกไกโดอันนี้เท่าที่เราแบบหาข้อมูลมานะ แล้วก็มันนานมากแล้วด้วยขนมปังเนี่ยเป็นของ iBoom นะคะ ตำหนิก็มันจะแบบแตกตรงข้างแผ่นเล็กๆน้อยๆนะคะเป็นปกติ กลิ่นหอมมากนะนี้แนะนำ ต่อมาเป็นตัวนี้นะคะนี่น้องก็แรเหมือนกันเป็นปี 2017 นะ ก็คืออันเนี้ยน้องเป็นเหมือนแบบ เทพพระเจ้าสายฟ้าใช่ไหม อันนี้แรมาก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 ๆเลยนะคะมันจะมีแบบ อันเนี้ยเป็นเหมือนการ์ดน้องอะ น่ารักมาก หายากมากๆเลยนะอันเนี้ย แล้วก็อันเนี้ยดื้อมาก ต่อมานะคะนี่เป็นโคอาล่าของ iBoom นะเป็นสีฟ้านะคะ อันนี้ มีตำหนิตรงหูนะคะแล้วก็จะมี ตรงนี้ ไม่เคยแกะออกมาเล่นนะแบบแพ็กเกจคือกริบมาก กลิ่นหอมมิ้นท์มากๆเลยนะทุกคน สีเนี้ยกลิ่นหอมมากกลิ่นหอมแบบมิ้นท์มิ้นท์เลยอ่ะเป็นเปปเปอร์มินต์อ่ะ ต่อมานะคะนี่น้องเป็นแพทแพทซูนะเป็นแบบ มินินะคะเป็นมินิแพทแพทซูนะ ตำหนิก็จะแบบนี้นะคะ ไม่เยอะนะตำหนิ นี่ มีของครบนะคะ เนื้อแบบ นุ่มนิ่มเป็นปุยฝ้ายเลย ต่อมานี้จะเป็นสมูชี่อีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นแก้วแบบนี้ แก้วน้ำปั่น อันนี้น้องมีของครบเลยนะ มีตัวแผ่นสุ่มนะคะ มีตัวเบสตี้นะคะ เป็นสกุชี่ลายมะม่วง เดี๋ยวแกเอามาให้ดู นี่นะ ซาโลด้วย แล้วก็มี ball chain นะคะ ก็มีตัวสกุชี่ เดี๋ยวเราวางอันนี้ก่อนนะ ดูถือลำบากไงไม่รู้อะ มีของครบเลย มีใบสุ่ม มีอะไรอย่างนี้เรียบร้อย ตำหนิเราว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะ นี่ก็ธรรมดา เนื้อฟินมากทุกคน ฟังเสียงดิ ฟินมาก นี่ อันนี้ได้ของแบบของครบเลย เหมือนซื้อมาแกะเองเลยอะ อย่างต่อมานะคะ นี้จะเป็นน้องถั่วคิวตี้นะทุกคน คือน้องแพ็กเกจขาดอะขอบอกไว้ก่อน นี่น้องจะเป็นแบบกระปุกแบบนี้ คือมันปิดดีๆได้นะ แต่เราขี้เกียจแงะ เราก็เลยเปิดมาก่อน นั่นแหละ ตัวสกุชี่นะคะ จะมีตำหนิแบบนี้ เป็นถั่วทุกคนมันน่ารักมาก ดือ อันนี้นะคะจะเป็นหมูนะคะ เป็นของพูนิมารุนะ เป็นมัชเมลโล่น้องหมูนะ น่ารักมาก อันนี้หายากด้วยนะ เราไม่ค่อยเห็นใครขายเท่าไหร่ มีของครบนะคะ มี acrylic tag มี ball chain แล้วก็มีปักกี้ด้วย อันนี้เป็นตำหนินะคะ ลายเส้นปี 2019 แล้วคือกลิ่นแบบดื้อมากเลยนะทุกคน ลองซื้อไปดมได้ ฟินมากตัวเนี้ย อย่างต่อมานะคะ นี่น้องจะเป็นป๊อปคอร์นนะ เป็นของแบรนด์ Ginger Bell นะคะ อันนี้มันจะแบนนะทุกคน นี่ เป็นแบนแบบนี้ มันไม่เป็นสี่เหลี่ยมอะมันเป็นสามเหลี่ยมไปเลยอะแต่แบบเนื้อดีนะคะ ไม่มีตำหนินะ นอกจากว่าที่มันแบนอะก็คือไม่มีตำหนิ ไม่มีรอย crack อะอือฮึชิ้นต่อมานี้น้องเป็น Jolly Cat นะคะ เป็นแมวเทาแบบนี้เลย ตำหนิเป็นรอยแตกบนตัวแบบนี้นะคะ อันนี้คือแบบน้องไม่แบนเลยนะ คือตัวกลมดิกเลยนะคะ ชิ้นต่อมานี้น้องเป็นลิงชิกกี้นะคะ อันนี้ตำหนิโหดนะ แบบโหดมาก โหดทั้งตัว ราคาก็คือเอาไปแค่นี้พอนะคะ คือถูกมากจริงๆ เอาไปบีบเล่น เอาไปแบบ ทารุณกรรมน้องยังไงก็ได้ คือสภาพเนี้ยมันโหดมากๆ ต่อมานะคะ นี้เป็นมิสคาวาอินะ นี่ก็ตำหนิทั้งตัวเหมือนกัน ตำหนิโหดมาก เอาไปราคานี้เลยนะคะ ถูกมาก สุดท้ายท้ายสุดนะคะ นี้จะเป็นน้อง ตุ๊กตาไล่ฝนนะคะ น้องน่ารักมาก จะมาขายกี่ทีก็ยังปลื้มน้องอยู่ดี เพราะว่าแบบน้องน่ารักมาก อันนี้แพ็กเกจมันขาดตรงนี้นิดหน่อยด้วยนะ เดี๋ยวเราแปะกาวให้นะคะ ตัวนี้เท่าที่ดู เหมือนจะแบบไม่มีตำหนินะ เนี่ย แต่ก็อาจจะมีนิดนึง เราอาจจะไม่เห็น แต่เนื้อคือดื้อมากแล้วน้องแบบ มันน่ารักมากเลยอะทุกคน ค่ะ ของก็มีประมาณนี้เลยนะคะ ใครสนใจสินค้าชิ้นไหนก็คือแคปภาพเข้ามาสั่งได้เลยนะ นี่ พร้อมส่งมากๆเลยนะคะ เราส่งของทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะ นี่นะคะ